ค่ะพบกับช่องเนเน่กับนาน่าคิดนะคะ นะ
ตอนตอนนี้เราอยู่กันที่ร้าน ร้านครัวลูกหมูลูกหมานะคะ
กาแฟ
นี่นะคะมีของเล่น
ร้านนี้คือร้านกาแฟด้วย
เป็นร้านกาแฟนะคะ
มันมีที่เล่นด้วยเดี๋ยวเล่นให้ดูเลยนะคะ
Wow.
แต่วันนี้เนเน่ไม่มา มันเริ่มปืนต้องหวาน มันสนุกมากเลยนะคะ อันนี้มีช้างตูดด้วยค่ะ
ตูดช้างค่ะไม่ใช่ช้างตูดนะคะน้องนาน่า ให้น้องนาน่าพาทัวร์หน่อยได้ไหมคะ
มาขึ้นจับไว้คืออย่างนี้เลยค่ะ
ไปเหรอ
ขึ้นไปดูไง
โอเค
ข้างบนก็จะเป็นแบบนี้เลย มันก็จะมีรถ มันก็จะมีอันนี้นะคะ แต่ทางนี้นะคะ ทางลงไปดู
โอ้ ตรงนี้ก็สวย
Wow.
สวยค่ะ
นะคะ
มีกระดาษเต็มเลย
ทุ่งนาข้าวเขียวๆสวยๆนะคะ
กำลังเดินอยู่ถ้าสวยๆแล้วก็มีบ้านอยู่ด้วย
ระวังตกด้วยนะ มืดจัง ระวังอย่าตก
มีประตูด้วยนะคะดูดิ
ลงไม่ได้
อันนี้ลงไม่ได้นะคะ
ไป
ไป ไปกันค่ะ
ตากอบสั่งน้ำหรือยัง
โอ้ ดูสิคะ ที่นั่ง
นอน ไปตรงนู้นไหมคะ
ไป
ตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งมุมนะคะ
คือว่ามานั่งกินข้าวตัวนี้ดีกว่า
กินข้าวตรงนี้เหรอคะ
อาโบ นั่งกินข้าวตัวนี้เลย มีตุ๊กตาด้วย นุ่มๆ
เราจะลงไปดูปลาหรือยังคะ
มันเป็นปืนด้วยนะคะ
Wow.
คือของเล่นเด็ก
มีของเล่นเด็กด้วยนะคะร้านนี้
อันนี้ อันนี้ชมตรง เฮ้ยสวยมาก ไปกันตรงนี้กันค่ะ
ระวังด้วย
เฮ้ยมาแล้ว
โอเค
มาแล้วนะคะไปกินกัน
กับข้าวมาแล้วนะคะไปดูอาหารกันก่อนนะคะ
ไปดูอาหารกันเลยไหมคะ
เดี๋ยว
อาหารมาแล้วนะคะไปดูกันเลยค่ะ มันเยอะ
ไม่รอกล้องเลยนะคะ
ขอตัวไปกินก่อนนะคะ จุ๊บ ให้อาหารปลากันนะคะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย